สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ จุดกางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เลยเข้ามาจากจุดแรกเข้ามาด้านในนะครับ ในจุดนี้ก็จะมี เรือนพักรับรองด้วยนะครับ หรือใครที่จะชอบกางเต็นท์ ก็จะมีจุดกางเต็นท์ในบริเวณหน้าเรือนพักรับรองนะครับ เรามาชมบรรยากาศใน บริเวณเรือนพักรับรองและจุดกางเต็นท์บนภูหินร่องกล้านะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวครับมาตั้งแคมป์ ก็กำลัง ทำกับข้าวรับประทานเองเนาะ ด้านหน้านู้นก็เป็นเรือนพักรับรองนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นป่าหญ้าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาใช้กางเต็นท์แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาทำ หุงหาอาหารได้นะครับในยามเช้าตอนนี้ บนบรรยากาศบนภูหินร่องกล้าในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับอากาศยังไม่หนาวเท่าไหร่ ยังไม่เย็นนะครับ ในบริเวณของอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ก็จะมีจุดกางเต็นท์ที่จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญในที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะมีจุดท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับวันนี้ก็จะพาไป จุด ที่ไปไกลสุดนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่อยู่ไกลสุดของบริเวณของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ แล้วก็ อีกจุดสักจุด2จุดนะครับที่จะมีเวลาไปในวันนี้เนาะ ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่เขาบอกว่าไกลสุดในบริเวณของอุทยาน ภูหินร่องกล้านะครับคือไม่มีถนนไปที่อื่นแล้วนอกจากเป็นทางของชุมชนนะครับที่โรงเรียน ห้วยน้ำใส สาขาบ้านร่องกล้านะครับ เราก็จะเดินไป ชมวิวในบริเวณจุดชมวิวใน ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน ถามคุณครูที่นี่บอกว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ไม่มีทางรถที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางไปได้นอกจากเป็นรถของชุมชนนะครับที่จะพาไปมีจุดนอนนะจุดนอนจุดกางเต็นท์นะครับ ห่างออกไปอีก ก็ยังไม่ได้ถามเขาละเอียดมากนัก เขาบอกว่าก็สามารถมาถามสอบถามในบริเวณ ที่โรงเรียนหรือร้านค้าที่หน้าโรงเรียนได้นะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบตั้งแคมป์นะครับ ในบรรยากาศใน ช่วง ฤดู ในเดือนพฤศจิกาเนาะที่อากาศเริ่มเย็นนะครับ แต่ที่นี่ก็อากาศเย็นนะครับ ลมพัดดีอยู่ นี่ก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนฝนลงเนาะ มองไปไกลๆตรงโน้นก็จะเป็นบริเวณที่ทำการเกษตรของ ชุมชนที่บ้านร่องกล้านะครับ อันนี้โดยให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวบริเวณหลังโรงเรียนนะครับ มองลงไปก็จะเห็นถนนนะครับ ที่ไม่ใช่ถนน ลาดยางเนาะ เป็นถนนของชุมชนนะครับ ที่จะไป ยังที่ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นถนนด้านหน้าบริเวณโรงเรียน ผมก็จะเดินออกไปด้านหน้าบริเวณโรงเรียน แล้วก็จะไป ร้านค้าตรงด้านไกลโน้นนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านค้านะ มีร้านค้าอยู่หน้าโรงเรียน น่าจะ3ร้านนะครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟ ตอนเราขับรถเข้ามาเจอร้านกาแฟอยู่ มุมไกลตรงโน้นนะครับ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ชุมชนเขาใช้สัญจร พานักเรียนขึ้นมาบริเวณโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนก็จะเป็นลักษณะของคอนกรีตแล้วนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าของชุมชนแล้วก็มีร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปดูซะหน่อยนะครับว่าเขามีสินค้าอะไรขายบ้าง ร้านนี้มีอาหารตามสั่งขายนะ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมา จะมาถ่ายภาพชมวิวในบริเวณโรงเรียน ห้วยน้ำใส สาขาร่องกล้านะ ก็สามารถที่จะมาแวะรับประทานอาหารตรงนี้ได้ อันนี้สินค้าที่เขาขายก็เป็นสินค้าทั่วไปเนาะ อันนี้เจอ ครับคนที่เข้ามาตั้งแคมป์ กิจกรรมของเขานะครับ ก็เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ มีขนมมี น้ำอัดลมเนาะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟ ครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบบริเวณตรงนี้นะฮะ
มีนักท่องเที่ยวชาว ลาวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนจีนนะครับ นักเที่ยวชาวจีน มาเที่ยวที่บ้านร่องกล้า นี่เป็นร้านค้าในชุมชนมีสินค้ามากมายให้คุณเลือก นี่ก็เป็นทางเข้าไปโรงเรียน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณ
ร่องกล้าวิทยา
ชุมชนหน้าโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นร้านค้า
อันนั้นเป็นนักท่องเที่ยว
นะครับ อันนี้เป็นทางที่จะไปโรงเรียน ก็มีผู้คนนะครับมาซื้อสั่งกาแฟกัน เราก็จะมาจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ ตามแนวพระราชดำรินะ บริเวณจุดนี้ครับก็จะเป็นโครงการใน ตามแนวพระราชดำรินะครับ โครงการพัฒนาป่าไม้ ในบริเวณจุดนี้ เขาจะไม่ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์ตั้งแคมป์อะไรเลยนะครับ ให้แต่สามารถที่จะเข้ามาชม นะครับ ในบริเวณนี้ได้ ในโครงการนี้ได้นะ ก็จะมีทั้งบริเวณที่เป็นแปลงสาธิตในการปลูกกาแฟ บริเวณที่จะเป็นจุดชมวิวให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพนะครับ โน่นนะครับ มุมไกลๆตรงโน้นผมจะเดินไปตรงโน้นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตในการ ปลูกชานะครับ ชาพันธุ์ต่างๆเนาะ ก็จะเป็นเนื้อที่บริเวณโดยรอบ ก็จะเป็นลักษณะของแปลงเกษตรแปลงสาธิตในการปลูกพืชพันธุ์ ต่างๆ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปบริเวณที่จะเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายภาพ ด้านโน้นนะ ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าก็ไม่ควรจะพลาดที่จะเข้ามาเก็บภาพสวยๆนะครับ ในบริเวณที่เป็นร่องหน้าผาบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่ ผู้คนที่มาแล้วก็ไม่พลาดที่จะต้องมาถ่ายภาพกับ หน้าผาสวยๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราถ่ายภาพกับวิวธรรมชาติที่สวยแล้วก็ครับเดิน ดูรอบ บริเวณของโครงการพัฒนาป่าไม้ตรงนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะของ เรือนพักของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็จะมีร้านที่สำหรับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ นี่ก็จะเป็นเรือนพักนะ ด้านโน้นก็จะเป็น ห้องน้ำห้องสุขาด้านในนะครับ ก็ในบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับใน บริเวณของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อันนี้ก็เดินผ่านมาเจอ กาแฟนะครับ กาแฟเพิ่งเห็นเม็ดกาแฟนะครับนี่ครับเขียวๆเนี่ย เมล็ดกาแฟนะครับ ครับวันนี้เราก็คงได้มาชมได้แค่เพียง2จุดนะฮะ ก็มีโรงเรียนการทหารและที่อื่นๆอีกหลายที่นะ แต่สำหรับเวลาเราก็ได้มาชมเพียง2จุดนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องของเรา nanasara ในวันนี้ก็ นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ